เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจและ เอฟ ซี เสียนนท์ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับ น้องอุ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับสำหรับน้องอุ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็ได้ถ่ายทำ ภาพยนตร์หอบฝัน เป็นสามวันติดต่อกัน เมื่อวานนี้ แม่หน่อย และน้องอุ๋งก็เป็นหวัดไม่ค่อยสบาย ก็ขอให้ครอบครัวของแม่หน่อยและน้องอุ๋ง สุขภาพแข็งแรงนะครับและวันนี้ ทีมงานรถตู้ก็ได้เดินทางมาที่บ้านน้องครู เพราะว่า จะให้แม่หน่อยมาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน และสำหรับวันนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือน้องอุ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ก็จะ เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอ โนนดินแดง แถวหน้าตลาด คู่ขนานอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ และขอขอเรียนเชิญ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ที่อยู่ใกล้ มาให้กำลังใจ น้องอุ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับเย็นนี้ที่ ถนนคู่ขนานตลาด อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม